สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสุธิดาศรีธาตุ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kannika Phetdee นะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไร่กำนันจุนกันค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูสวนสัตว์ที่ไร่กำนันจุนมินิซูกันนะคะ พอเดินเข้ามานะคะ เราก็จะมีที่ให้อาหารปลาค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็ให้ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะพอเราเดินเข้ามาก็จะมีเป็นที่ตู้แลกอาหารปลาให้อาหารปลาฝั่งนี้กันค่ะ
สนามเด็กเล่นนะคะ มีที่ปีนป่าย มีฉิงช้านะคะ แล้วก็มีฉิงช้าตรงนี้อีกนะคะ
พอเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ผ่านโซนของเล่นมานะคะ
คุณอานมองอย่างนั้นมันจะไม่พิโรธใช่ไหม
เราก็จะมีเป็นที่ให้อาหารแกะหรือแพะด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะมีเป็นที่ซื้ออาหารแกะหรือแพะด้วยนะคะ
จุดนี้นะคะก็จะเป็นสวนสัตว์ของไร่กำนันจุนนะคะ ก็จะมีทั้งนกยูงนะคะ มีทั้งหมดน่าจะมีสามตัวนะคะ แล้วก็จะมีไก่นะคะอีกหลายชนิดมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีไก่ไข่ด้วยนะคะ
ส่วนจุดนี้นะคะก็เป็นที่นั่งกินอาหารค่ะ เพราะว่าตลาดจุนนะคะมีทุกๆวันเสาร์ค่ะ แล้วก็จะมีที่ร้องเพลงนะคะ ให้นั่งฟังเพลงค่ะ จุดนี้นะคะก็จะมีทั้งของฝากและของกินเล่นค่ะ ไร่กำนันจุนนะคะก็จะมีทั้งโซนร้อนและโซนเย็นให้เลือกซื้อของนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปดูของกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่ไร่กำนันจุนคือสะอาดมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมกินเล่นนะคะ แล้วก็จะมีฟักทองค่ะ เขาก็จะมีให้ชิมด้วยนะคะ มีบ๊วยเป็นถุง แล้วก็มีลูกชิ้นค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันแม่นะคะ เลยทำให้มีคนมาไร่กำนันจุนเยอะมากค่ะ เพราะว่าไร่กำนันจุนนะคะ มีของฝากเยอะมากค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะมีผักสดนะคะของชาวบ้านวังชมพูนะคะ เอามาขาย แล้วก็จะมีมะขามนะคะ มีบ๊วยมากมายค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ ทางไร่กำนันจุนค่ะ จะเป็นน้ำผลไม้ที่ไร่กำนันจุนปลูกเองเลยนะคะ พอตรงข้ามกับร้านน้ำนะคะ ก็จะมีร้านระบายสีด้วยนะคะ
ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนซื้อของฝากเหมือนกันค่ะ และมีอาหารด้วยนะคะ มีทั้งอาหารแบบแช่ฟรีซแล้วก็อาหารแบบแห้งค่ะ ในส่วนของอาหารแห้งนะคะ ก็จะมีเป็นพวกน้ำพริกนะคะ และอาหารฟรีซนะคะ ก็จะมีพวกปลา มีดักแด้ มีปลามากมายเลยค่ะ และผลไม้ก็มีมากมายเหมือนกันค่ะ เช่นมะขามนะคะ มะขามนะคะก็จะมีทั้งแบบกล่องแบบถุงหลายไซส์หลายขนาดเลยค่ะ และก็ยังมีน้ำหวานนะคะ มีทั้งแบบกล่องแบบถุงเหมือนกันค่ะ และก็ยังมีบ๊วยในตะกร้านะคะ แล้วก็มีของให้ช็อปอีกมากมายเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็จะมีเป็นชาหรือกาแฟด้วยนะคะ
ค่ะก็จะมีเป็นไอติมขายด้วยนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นของฝากของทางไร่กำนันจุนนะคะ มีแบบเป็นแพ็คมากมายให้เลือกเลยค่ะ นะคะก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้า ผ้าไหม ผ้าทอ แล้วก็เป็นพวกกางเกงอะไรมากมายเลยนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็มีเข็มขัดค่ะ มีผ้าไหมผ้าซิ่นไทยมากมายให้เลือกเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นยาสระผมแล้วก็ครีมอาบน้ำแล้วก็ต่างๆนะคะ มีสบู่ด้วยที่ทำจากสมุนไพรของไร่กำนันจุนค่ะ นี่ก็จะเป็นลังไหมขัดหน้านะคะ ก็จะเป็นข้างหน้าของไร่กำนันจุนนะคะ ก็จะมีให้เซ็นชื่อนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่ค่ะ ก็จะมีให้เซ็นชื่อนะคะ แล้วก็จะมีของขายอยู่ทางด้านนั้นนะคะ แล้วก็มีลานจอดรถบริเวณกว้างมากเลยค่ะ